เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันพรรณศิริ กุลนาถศิริค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะ ในวาระของการอภิปรายเพื่อขอให้แต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาผลประโยชน์ของการมีกฎหมายควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับปัจจุบันและในญัตติของการพิจารณาเพื่อศึกษาผลกระทบด้านเศรษฐกิจสังคมและสุขภาพจากบุหรี่ไฟฟ้าฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะควรที่จะมีคณะกรรมาธิการในคณะนี้เพื่อศึกษาอย่างให้ครบถ้วนรอบคอบรอบด้านค่ะโดยมีข้อคิดเห็นนะคะใน3ประเด็นค่ะ ในประเด็นแรกค่ะในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งขณะนี้มีหลายฉบับไม่สอดคล้องกันนะคะแล้วนำไปสู่การปฏิบัติที่ไม่เป็นไปในทางเดียวกัน ดังเช่นการนำเข้าค่ะมีประกาศของกระทรวงพาณิชย์พ.ศ. 2557 ให้กรมศุลกากรตรวจจับหากผู้ใดนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าหรือน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการติดตามพรบการส่งออกและนำเข้าในราชอาณาจักรซึ่งสินค้าพ.ศ. 2522 ตามมาตรา 20 มีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีและปรับเป็น 5 เท่าของสินค้าค่ะ ในส่วนของการขายค่ะก็เป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งค่ะโดยคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่ 9/2553 ก็ระบุว่าห้ามขายห้ามให้บริการบารากุไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาเติมของทั้งสองชนิดโดยระบุว่าพบสารเคมีอันตรายรวมทั้งการสูบอาจทำให้เกิดโรคติดต่อโดยมีโทษนะคะ5 ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะในส่วนของผู้ผลิตนะคะผู้ส่งหรือผู้นำเข้าก็มีโทษ10 ปีปรับนะคะไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ในส่วนของการครอบครองค่ะเป็นกฎหมายที่ยืดหยุ่นลงมาค่ะหากพบผู้ใดครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าตำรวจสามารถใช้มาตรา246นะคะว่าด้วยผู้ใดช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาไปเอาเสียก็ให้อยู่ในดุลพินิจของตำรวจโดยเบื้องต้นมีโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีปรับ4 เท่าค่ะ ส่วนในการสูบนะคะก็ไปใช้กฎหมายนะคะพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. 2560 ดังนั้นการที่จะได้ทบทวนกฎหมายและให้กฎหมายไปในทิศทางเดียวกันและง่ายต่อการปฏิบัติจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่คณะกรรมาธิการจะได้พิจารณาศึกษาให้รอบคอบต่อไปนะคะ ในด้านที่2นะคะดิฉันขอความเห็นไปยังคณะกรรมาธิการที่จะเกิดขึ้นนี้ในด้านสถานการณ์และผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ในงานวิจัยของสวรสสำนักวิจัยระบบสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขพบว่านะคะเยาวชนและก็ประชาชนนะคะเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายนะคะเพราะมีอุปกรณ์ที่สะดวกนะหลายรสมีช่องทางการจำหน่ายที่หลากหลายดังนั้นอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจึงเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ ในส่วนของผลกระทบต่อร่างกายค่ะมีสารโพลีไกลคอลและกลีเซอรีนและสารปรุงรสปรุงกลิ่นนะคะ รวมทั้งยังพบว่ามีโลหะหนักประกอบอยู่ด้วยส่งผลต่อระบบหายใจและก่อมะเร็งที่สำคัญที่สุดก็คือสารนิโคตินในกรณีของบุหรี่ไฟฟ้าจะมีไอระเหยที่มีอนุภาคที่เล็กลงละเอียดอ่อนสามารถเข้าไปในปอดและอยู่ในวงจรของกระแสเลือดในร่างกายได้อย่างง่ายดายดังนั้นคงจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นว่าสารนิโคตินเนี้ยนะส่งผลนะคะต่อร่างกายอย่างหนักหน่วงแม้ว่าข้อค้นพบของบุหรี่ไฟฟ้า จากการเผาไหม้น้ำมันดินนะคะหรือทาหรือคาร์บอนมอนอกไซด์จะน้อยลงก็ตามคุ้มกันหรือไม่อยากจะให้ศึกษาวิเคราะห์โดยละเอียดค่ะบุหรี่ไฟฟ้าไม่สามารถช่วยเลิกบุหรี่ได้จริงและไม่สามารถ ทำให้อัตราการสูบบุหรี่ของคนไทยลดลงอันนี้คือเป็นประเด็นที่ยังมีข้อโต้แย้งกันอยู่นะคะควรจะได้วิเคราะห์ต่อไปให้ถี่ถ้วนรวมทั้งในภาคของเศรษฐกิจนะคะ ในขณะนี้รัฐไม่สามารถที่จะจัดเก็บภาษีเพราะช่องทางการลักลอบและการจำหน่ายเยอะแยะมากมายเลยค่ะในกรณีของบุหรี่ไฟฟ้า ส่วนในประเด็นที่3ค่ะดิฉันขอเสนอให้ได้ศึกษาด้านผลกระทบของตลาดบุหรี่ไฟฟ้ากับยาสูบไทยค่ะ ท่านประธานคะ ภาคียาสูบทั้งเวอร์จิเนียเตอร์กิสเบอร์เล่สุโขทัยของดิฉันเนี่ยค่ะฝากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาช่วยหามุมมองหน่อยเถอะค่ะว่าจะมีแผนรองรับผลกระทบจากอัตราของบุหรี่ไฟฟ้าหรือการรณรงค์ของบุหรี่ไฟฟ้าและรองรับชาวไร่ยาสูบอย่างไร ซึ่งขณะนี้ชาวไร่ยาสูบก็มีปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากมาย ในส่วนที่เกษตรกรชาวไร่ยาสูบเองมีอาชีพทำมาหากินนะคะในส่วนของรายได้ต่อปีนะคะก็ประมาณปีละ 1,000 ล้านบาทสามารถเก็บภาษีส่งรัฐได้ในปี 2565 ถึง 39,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะขอให้เปิดมุมมองและคำนึงถึงความรอบคอบรอบด้านโดยปัจจุบันชาวไร่ยาสูบก็มีความต้องการความช่วยเหลือ 3-4 ประเด็นดังนี้ค่ะประเด็นแรกค่ะปัจจัยด้านการผลิตที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นราคาปุ๋ยยาฆ่าแมลงและเงินช่วยเหลือชดเชยที่ไม่เคยจะคงเส้นคงวาเลยค่ะ ในประการที่2ค่ะเสนอให้ตั้งกองทุนเพื่อชาวไร่ยาสูบเพราะขณะนี้ยาสูบอยู่ที่กระทรวงการคลังแต่ก็ไม่ได้มีความชำนาญในภาคของการเกษตรกรรมอย่างไรกองทุนนี้น่าจะดูแลช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่ยาสูบได้บ้างโดยมีข้อเสนอว่าสมควรที่จะจัดส่วนแบ่งภาษีนะคะที่ส่งสรรพสามิตเข้ากองทุนดูแลช่วยเหลือชาวยาสูบค่ะ ส่วนในประเด็นที่3ค่ะเป็นปัญหาคาราคาซังมานานมากในเรื่องของการควบคุมส่วนประกอบของบุหรี่ที่ให้งดเมนทอลและสารปรุงรสค่ะ ในกรณีเช่นนี้ค่ะองค์การอนามัยโลกรวมทั้งใน ภาคพื้นประเทศไทยกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้ชะลอในเรื่องของกฎหมายนี้ไปก่อนขอความชัดเจนโดยเร็วด้วยค่ะอย่างไรก็ตามค่ะจากแนวโน้มนะคะที่เราได้มาร่วมกันอภิปรายนี้การเปิดตลาดบุหรี่การควบคุมบุหรี่ไทยก็ขอให้คำนึงถึงนะคะวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ยาสูบรวมทั้งควรเปิดทางในเรื่องของการปลูกพืชทดแทนให้กับพี่น้องชาวยาสูบอย่างจริงใจและจริงจังด้วยค่ะสำคัญยิ่งนะคะในกระบวนการทางกฎหมายก็ขอให้เกิดการใช้กฎหมาย ที่ควบคุมการสูบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเหมาะสมครบถ้วนรอบด้านจึงเห็นสมควรยิ่งค่ะที่ควรจะตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาเรื่องนี้ขอบคุณมากค่ะ